มือใหม่จะเอามาเก็บ
เอา เพราะทิมเบิด
สวัสดีจ้า หอยกะลายอยู่เห็นแล้วหอยนั่นมันแล้วจะเอามาไปแกง
จ้า สวัสดีเด้อพี่น้องป่องปายเบิดสุภูสุคนพี่น้องยินดีต้อนรับกับสู่ส่องพ่อเมียหาอยู่หากินพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ออกหาอยู่หากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้นะน้องกบเฮานะพี่น้องไอ้น้อง
พี่น้องพี่น้องจือบอน้องนี่พี่น้องจือบอที่เฮาได้กบหลายๆโตพี่น้องได้ทั้งกบเบา
กบน้องบัว หลังบ้านตุ้ยๆนี่แหละ แต่ว่าปีนี้น้ำมันยังหลาย
ได้ทั้งกบในหู้พี่น้องแต่ว่ามือนี่มันยังเอ่อมันยังลงอยู่หนองมันยังอยู่ป่าอยู่หนองอยู่พี่น้องมันยังบ่ทันละเขาหู้พี่น้องต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ตอนนี้เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ท่านเขาฮู้พี่น้อง มารุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัว
มาลุ้นกันมาลุ้นกันมือนี่พี่น้องไปสี่คนคือเก่าพี่น้อง มีเซียวตุยอาร์ตี้แล้วก็บาลิโอแล้วก็ เจสีพี่น้อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันมือนี่เฮาสิมานบ่เฮาสิได้จักสิบเฮาสิได้จัก หาเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
คุณเขียวเฮ้ย นี่เอาเฮ้ย
ตอนนี้บนเธอนะ
มันยังบอกเข่าพี่น้องหู้มีแต่หู้เกียงๆแต่มันยังบ่ทันละเข่าหู้กบนะ มันเข่าอยู่แต่ว่ากลางเว้นมันอาจสิลงน้ำพี่น้องกลางคืนมันอาจสิเข่าหู้จังซี่ นั่งมานแล้วพี่น้อง นั่งมานกบแล้วพี่น้องนั่งได้แล้วนี่ ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง จุดตีนบ้านเขานี่นะ อยู่น้องบัวนะพี่น้อง ใส่ ปี๊ดอาร์ต ตัวใหญ่อะลีอาร์ตยูสู้เด้อ
ลิซี่การละคร
ตัวแรกจ้า
แรกแหกมา
ตัวแรกแหกมานจ้ะพี่น้องเอ้ย
ง่าย
มาเลยๆเอาเอ้ยเอาดอกมานำเด้อ
อืม
ของฉันนี่แหละ
มานแล้วมานแล้วมาน
อืม
โอ้ย
แล้ว
ตัวเดียวบ่เฮ้ย
มือนี้เปิดไว้ทัน
อย่าแต่อย่าแต่พาของเพิ่นนะพี่น้องออกเพราะว่าของเพิ่น
เอา
ขาด
เอาหาแนวขัด
คุณ
ไปลุ่นต่อพี่น้อง
ตัวใหญ่ได้ครบนะคัน
อืมธุรกิจมืด <laughs> ได้แจ็คสอบอันเนี้ยนะ
เออ
ไปเขาจีนะ
ง่ายโพดแถวแคมบ้าน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขายังบ่ทันละเกี่ยวเขาสมองที่เฮาหากบได้หลายๆโตนะพี่น้อง หม่องที่เฮาหากบได้หลายๆอยู่ได้ไห้นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวขอจะไปคนครบเด้อ
นะเฮ้ยกบยัง
เขายังบ่ทันละเกี่ยวเขาออกซ้ำ
แม่นมันนี่นามันน่ะ
เออ
ปีนี้เขาดำหน้าใส่ละบัดนี้
ให้ยายเลี้ยงลงไปที่ไฮนี้
เขาบ่ทันละมาเกี่ยว สิมีกบอยู่บ่
ยังไปเอาข้าวออกเลย
สิมีอยู่บ่กบ ปีก่อนน่ะโอ้ยอยู่ได้มองนี่ฮะ อาลีอะลอลีโกมีทุกคู่ ที่เฮาหานะพี่น้องในไห้ตัวนี้นะ
ทำไมข้าวมันไม่
พออยู่นี่มันเป็นน้องน่ะ
มันเป็นมาที่หินแห่ไง
อืม ไปลุ้นไปลุ้นกันพี่น้อง ตอนแต่เขียดพี่น้องมีแต่เขียดหมูตัวใหญ่เต้นดงเด้งดงเด้ง
เธอมาแย่มันก็เธอ
ปีนี้มันบ่มีหูพี่น้องเขาเข้าหวาน
มาแย่แล้วมันตื่น
หูบ่มี
โอ้ยคือลม
ซุมเจ้าเบิ่ง ทุ่งลาเวนเดอร์อิหยังซะว่าโพดพี่น้องโคตรงามเลย อืม อากาศก็ดีดีพี่น้อง มึงเนี่ย เต็มเลยอยู่ในเดินนี่ เป็นแพอยู่พุ่น เขาเอิ้นดอกหยังบ่จักชื่อดอก พุ่นงามแฮง แต่อยากมานั่งโซ้ยส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็หลายหลายเบิ่งแหน่ ควยจิโปม แล้วก็อยู่มองพุ่นอีกพี่น้องสองสามขวย กบบ่
กระปู
รอบก่อนนั้นปีก่อนนะพี่น้องแถวนี้เฮาก็ได้
นี่ปูขาว
อีหยังเขียด โอ้ย
เออเห็น
<laughs> เขียดก็เอาพี่น้องเขียดนะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเขียดนะ
นี่แล้วมันห้าวงอะไรคุบน้อย
มันมันนํพี่น้อง พี่น้องควายจิรอหลายเลย เมเซียวมืออื่นคุดจิรอไปย่ำเจ้า
โอ้ย รอนะเฮ้ยมันมอย
เอ้ยลืมถ้าบ่ได้ตัดเขาได้ล่ะ
มืออื่นว่าจะตัดอยู่ได้
เออ
เฮ้ยมันถมหูมันไว้เบิดแล้ว
ที่ตัดข่าวก็โทรบอกจะค่อยไป
อืม
มันถมหูมันไว้ในตัวแม่นะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกค่อยไปหาครบไปไป
ปะปะ พี่น้องมันคือดอกอีหยัง บ่จักชื่อแต่ว่างามแฮงเต็มป่าพี่น้องดอกมงดอกไม้โอ้ยสาวสะอ่อนนี่พี่น้องม่วนอยู่กับธรรมศาสตร์ มีความสุขมีความสุขพี่น้อง เต็มป่าไปเบิดงาม ไปธรรมศาสตร์ไหนซุ่มเจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
งามมีรอเนาะเฮ้ย
เอองามอีหลีหรอพี่น้องงามงาม
ขายข่าวขายข่าว
ก็สีเขาพี่น้อง เขาสีเขาอยู่หึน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  หน้าทง มองเก่ามองเดิมนี่แหละพี่น้อง แต่เพิ่มเติมปีนี้สิได้บ่มาปีที่แล้วแถวทงนี่กา กบนะพี่น้องมีแต่โตโล่งๆที่เฮาได้นั่น ม่วนได้ คือว่าแล้วเนาะพี่น้อง เอ่อ มันก็บ่แม่นว่าสิมีแต่เฮาหาพี่น้อง คันว่ากลางคืนก็เขาเยื่องกันเต็มทีบพี่น้อง เขาเยื่องกันเต็มทีบเต็มแดน
ยังเหลือไว้ให้เราเยอะเลย
เจ๊มาจกเอาแม่น้องงัวนี่
บ่ข่อยย้านข่อยย้านมันดีดข่อย แต่ตัวงามๆพี่น้องงัว มีแต่ตัวงามๆมึงเนี่ยงัวพันธุ์ เนี่ยข่อยอยากเลี้ยงแบบนั้นพี่น้องงัวพันธุ์แบบตัวนั้นข่อยอยากเลี้ยงงามแฮง คนหาก่อนเบิดละพี่น้องเห็นแต่ห้อยเขาขุดพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ห้อยเขาขุด บ่ได้มีแต่เฮาหา บางคนเขาก็หาขายพี่น้อง คือตามตลาดนะทุกอาทิตย์ตลาดนะพี่น้องโอ้ยกบนะ เขาบอกว่าเขาไปตึกพี่น้อง เขาไปหาตึกเอาตามหนอง ตามหนองตามห้วยพี่น้อง เพราะว่ากบมันยังบ่เข้าหู้เด้อพี่น้อง มันงัวมีแต่ตัวงามๆ
ตัวนั้นง่ายไม่ได้จะไปกินเลยนะ
อืม พักเบรกก่อนพี่น้อง
นำก่อน
พักเบรกกิน
นี่ได้กบตัวเดียว
กินขนมขนมก่อนพี่น้อง กินน้ำกินในจังไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ
สู้บ่ไหวเด้อมื้อนี้ถอย ถอยบ่สู้เด้อมื้อนี้บืนหน้า
ได้กบตัวหนึ่งมื้อนี้ ได้กบตัวหนึ่งมื้อนี้
เพราะว่ากบนะมันยังเปียกมันบ่เข้าจ้า
อืม คนก็หา
เอามาออกกำลังกายข้างเขา
กลางคืนเขาก็
โอ้ย
เพื่อเขาใจเป็นไร
เยื่องสนั่นหวั่นไหวอยู่แม่นบ่
กับข้าวจังสิมีแห้งเนาะขนมตัวนี้
<laughs> ท้องฟ้าท้องฟ้านั้นด่างด่าง
โอ้ยกับข้าวได้สิมีแห้งเด้อ
เฮ็ดบดสิออกพี่น้อง
กะยามเลยมันสิออกแล้วมันสิเบิดแล้ว
นั่งบันเนี่ย
<laughs> ก็เฮาบ่ทันได้หาเนาะ ได้สักสามตัวก็ยังดีเนาะ
มันสิได้เท่าโอ้ยไปเอาอยู่กระทางเมื่อตามทางใหญ่นั่นแคบทางนั่น
<laughs> มื้อเช้านี่ปานี่เราเฮ็ดหมกขายเฮ้ย เราเฮ็ดแซ่บอยู่ปานี่เราเฮ็ด
แล้วก็อันนั้นเฮ้ย
บ่อยู่กับบ่อยู่
ไปเอาอยู่น้องลูกกี้นะเนาะ
เขาปั่นเขาอยู่พู้พี่น้อง ซ้ำหมู่บ้านหนึ่งเนาะอยู่แถวอยู่หม่องนี่ ซ้ำหมู่บ้านหนึ่งมาตั้งเขาเสียเทือนอยู่กลางป่าพี่น้อง มีแต่เถียงหน้าเขาเด้บ่แม่นเฮือนนะพี่น้อง อันนี้คือเถียงนา โอ้ปั่นเขา ปั่นเขาแซวๆอยู่พู้พี่น้อง เถียงตัวน่ะเขาอยู่ประจำเลยเถียงตัว เขาอยู่แบบซ้ำเฮือน หน้าเจอพี่น้อง อ๋อ มีเสี่ยวตุ้ยเพิ่นตัดมือนี่พี่น้อง เพิ่นตัดที่เหลือ อยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไห่นี่พี่น้อง เพิ่นตัดแล้วแล้วบัดนี้แล้วเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้
กบ
กบอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว เห็นบอก
แต้มที่สองกำลัง
แม่นคือจะเว้าอีหลีแม่เสี่ยว มาอยู่แคมทางเจ้าอะ
เออกบมันลายใส่กับทางงาน
อืม
ในน้องนะเป็นแค่แม่เอาไปก่อนนะในน้องในโฮเทลบอกว่านะฮะน้องถ้ามันเข้าหูมันบ่อยู่น้ำกับเวทนะ รวยลีรวยลีอยู่
แม่นบ่
กลางคืนแล้วล่ะ
มาลุ้นกันพี่น้องสิตัวใหญ่หรือตัวน้อย
แต้มที่สองกำลังจะตามมา
กบกบ
ครบพี่น้อง
ตัวที่สอง
ตอนนี้เราก็ออกมาทางนาเจ็ดตุ๋ยพี่น้องรอบไปเรามาแล้วกับบริมีหู้แล้วพากันแล่นขนาดกรีดมาหอมพี่ ตะกี้ว่าสิบพากันไปไก่ ไก่คือเก่า
หากินง่ายๆแถวแคมทาง
แม่นอยู่บ่ละเฮ้ย แต่ว่าตัวตัวเองบ่จะ
บ่แม่นแคมขากบ่ บ่แม่นคำแก้วบ่จัก
แต่ว่ากระลุยขลุยอยู่
บ่แม่นขี้ต้มบ่จัก
ใช่ละเฮ้ย
หาสอบนะ ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เขามันเป็นหมากอยู่
อืม
เอาในสายเฮ้ยกบอีกนะ
ขีดตัวตัวเองอีกอะ
อุ้ยแม่นอยู่
น้องแมนบอ เออได้เลยได้พี่น้อง
เบิ่งดีๆเด้อ
ใช่ไหม
บ่แม่นนางคำแก้วเด้อเฮานำ
น้องมาส่งสุดแขน สุดแขนอะไรพี่น้องเอ้ย
อื
ตัวใหญ่เติบจ้ะ
มตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มัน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 
ตัวใหญ่จ้า
โอ้ยกบค่ะ
สองตัวแล้ว
กบขาต่ออีกเลย
ขาต่อ นั่นกบขาต่อกบเข้าไป
มันออกจากของเขาเจ้า
บ่แม่นว่าเขาซื้อแล้วเขาขี่รถเมื่อบ้านแล้วมันเหี่ยบ่
อืม เป็นสองตัว
แต้มที่สองพี่น้อง
มาเรื่อยๆแล้วน้อง
แต้มที่สองผ่าน
ไปรุ่น
มาน้ำ
ไป
ต่อรุ่นต่ออีกพี่น้องรุ่นต่ออีกจ้าไปรุ่น
เด้อ
มีประตูตาน้องอะฮะ
ต่อนำกันอีก เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องบัดนี้ไม่เสี่ยวตุย
อยากขายแบะนะพี่น้องร้านแบะนะจ้าจะสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เวลากินข้าวอยู่ดีก็สุดท้ายแล้วแม่เพื่อกระยาเด้อ
<laughs> เออ <laughs> แล้วแล้วบัดนี้มาลุ้นกันพี่น้องว่าเจ็ดไห้นี่เพิ่นสิได้บ่เพิ่นว่าสักหาสอบสิได้บ่เพิ่นว่า ของไม่เสี่ยวออกไอ้บ่ทันละแล้วเด้อพี่น้องผู้ มันบ่ทันละสุก เป็นมิดเป็นห่วงอยู่นี่
บางมันบ่ได้ดัก นะน้อง
ห่วงใหญ่ๆอยู่เผากะทิ
บางมัน
มาเบิ่งได้น้องไม่เสี่ยวตุยพี่น้อง แต่น้ำมันยังหลายพี่น้องน้ำมันยังหลายแห้ง ปีนั่นนะเฮาได้กบเบาได้หมองเลยพี่น้องแต่ปีนี้เพิ่นจูดแล้วก็ไผ่ เฮาได้อยู่ได้หมองอ่ะสองสามโต ได้กบอีกแล้วพี่น้อง ได้กบอีกแล้ว
เอาคันที่ว่าได้
โอ้ยตัวนี้
คันที่ว่าได้กุ๊บก็ได้
ตัวนี้บ่ได้ขุดพี่น้องตัวนี้มันโดดขึ้นมาเอง
เอาจ้ะ
อ้าวมันโดดปอ
แน่แล้วมันก็กลับมันก็มันลงน้ำ
อืม ตัวที่สามพี่น้อง
เออ
ตัวที่สาม
ของเป็นจริงวะ
<laughs> มาพี่
เขามาหมกมันกระโดดลงน้ำ
พูดนี่เบิ่งไง ไปลอยอยู่ คือสาวสำน้อย เกี่ยงแห้งได
พี่น้องปลอยอยู่นี่จ้ะ
อะไรนะ
อืม
โอ้
เออสังกามันใจเนาะเข้าใจนะเนาะ
ฉันแหละฉันพูดเลยฉันจะ หมกแมบลงคักๆเลย
ฤดูการออกล่ากบล่าเขียดพี่น้อง
ไล่พี่น้องเตรียมไล่จ้าอุ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม อาลี
กบลีกบลีเฮ้ย
นั่น
กบลี
โอ้ยเนาะ อื
อืมตัวใหญ่พี่น้องตรงนี้วะ
มเมเซียวมาพี่
อืมเท่าไหร่ธรรมดา
เอาเฮ้ย พี่นั่นดูสี่เห็ด
ธรรมดา
อืม
ใหญ่
สี่ตัวอยู่ได้นี่
สี่โตแล้วจ้า
ตัวที่สี่
วันนี้เรา
ผุนเฮ้ยผู้ผุนกับเกี้ยงเกี้ยงนั่น
อยู่กับพี่ปู
ไปลอยคือกันอยู่ผู้น่ะ
เขาไม่ได้ลูกเขาไม่ได้ลูก
อืม พูนอยู่ทางพูนพูน สี่ตัว
มานี้เราได้สาม
กบอยู่หรือเปล่ายัก
จาก
สาวาบยานตะเปเนาะ
ออกแล้ว
สุดเหรอ
อืมไม่สุด
เบ็ดนี่ทำไมไม่เอา
เห็นมันหากินง่าย
หากินแค่คนทางไป
อืม
เออหากินง่ายอยู่แล้ว
รอเมื่อสิบ่ได้บ่จักสิบ
เนาะเฮ้ย
ตามทางนี่
ได้ยีดอกจากสาว
อุ้ยเอียง คือกบ
เห็นไหมตัวพ่อกับควันนี้
เสียงาน เสียงานตัวห้ากับพัน
อู้ยอย่างนี้ ไอ้ก้อนนี่ตามผู้นำเลย
น้องควายนะจ๊ะวันนี้จ้ะ
ถึงรถทัวร์ฉันขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้รถไฟบีบแก๊สใส่ซุมเฮา
เท่าไหร่
วัวคนคน คนเป็นต้นเป็นตัวแจ้
คนที่เป็นตัว
มันก็มีหูบ่ได้นี่นะพี่เจียว
บ่
พบหลายๆไหน มาเถอะ
บ่
แต่ก้ามันก็มีหูในตัวลูกนะ
มันมีแต่มันฮู้มันตื้น ฮู้ตื้นตื้นตื้น
กบแน่เลยมีแต่กบมนใหญ่ๆ
หมุน
มันโลกเลยกี่กบเลยมีแต่กบตัวมนๆนะ แซ่บอยู่ มีกบเหรอ
จักมันหูมันโคตรเบิ่งกับมีกบ
ตัวนี้ดิ ตัวนี้ดิ
ข้อยว่ามันยังบ่แห้งพอ มันยังไอ้นั่นอยู่ เพราะว่าเราหารอบปีที่แล้วที่เราได้มันแห้งกว่านี้เด้
ตัวผู้ปึ้งนี่ได้สะเธอ
แย่แล้วมันตื้นอ่ะ
เนี่ยนะ
กบบ่
อบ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 
กบ
อบอบอบ
กบ กบอาด
อืม ดินติ
ได้หมองละโตก็ยังดี
ดินที่เหนียวกระเดาะ
ตัวที่หาพี่น้อง
ไก่ปลาเอ้ยเจ็บหัวใจเด้
เป็นอะไรเนี่ย
เจ็บหัวใจเดี๋ยวนี้ปลาปลาปิ้งทุกคนเป็นยัง
ตัวที่ห้า
ใจมีปัญหา
เจ็บหัวใจปลาปลาอยู่นั่น
ใจมีปัญหาแหละ
หัวใจอยากหัวใจน่ะมันอยากสลาย
ถูกเป็นอะไร
จ้ะ
เดี๋ยวคือว่าอกหักหรือว่าใจอยากสลาย
บอ มันอยาก
ไปใส่ยัง
มันอยากไล่ใจเดี๋ยวนี้แหละมันอยากสลาย
เอาอีกละ
อยากไปมากกูไม่บอ
มันอยากไปหาผู้บ่าวปากเซ่
อืม
<laughs> แล้วเขานี่แหละ
อืม
โอ๊ย
ต้มเป๊ะๆอืมไป
สิพาไปนอนตีกินอยู่พุ่น
นี่นี่เฮ้ย
อาตั้ง
อะไรไหม
น้ำปอ
คอนตี
อยู่ในหนองเลยพี่น้องบริษัท
โอ้
ใช่จริงๆหรอ
เหนียวเฮ้ย
กวดอันนี้ไม่ปะ
ตอนนั้นมาการกับตาเต็มนะตัวลูมันเต้นเขาไปเราวังนี่นี่มันเต้นขึ้นภูมันบ่ลงมาเข้าหูดบ่แม่นตัวนี้บ่
น่ะแม่นบ่จัก
ตัวใหญ่ดีเลยใหญ่
เสียดายมันบ่มีรูหลาย
เนาะ
ถ้ามันมีรูหลายจริงๆเกียงๆนี่โอ้ยเฮาว่ากบนี่
โอ้ย เหนียวดี
แถวนี้มันมีกบอยู่แล้วแถวนี้
ปั้นเตามันคือสิอยู่บ่เนาะดินเนี่ยซั่นนี้เนาะ นางก้มพูดมาได้ในเก็บหัวใจปาปา แม่นเลือดตัวโค้งหรือบ่เนาะ
แต่บ่ยังหลาย
อืม
ไปกำน้ำแทงน้ำมันที่มองนะก็เจ็บเจ็บ เนี่ยเลือดพอตกโค้งเลย
มันเลิกขนาดนั้นบ่ กอข้างมันหรือเป็นหยัง
ไปเอาไหมไปเอาในน้องเขาดี ไปเอาในน้องในหัวพญายสุกอีกกบเนี่ยไงมันเขานั่นนะ
ไม่ใส่
แน่สุขาชนมันพญายสุกแคมทางนะครับมันมีหูนั่นกบตัวใหญ่ประกาศเต้นแซ่ๆอยู่
สีสุดดาบเสียงพี่น้องเอ้ย
มีแต่ว่ากบกบ
บอกแล้วว่ากระปูโคโลนะ
อุ๊ย
กบลีกบลีกบลีรอกบลีรอพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่
กบลีรอจ้า
ถ้ามันมีหูอะบ่พลาดพี่น้องหูเกลี้ยงๆใช่ อืมตัวที่หาพี่น้องเป็นไง
ตัวนี้ว่าจ้างน้อยเนาะตอนนั้นเนาะ
หมานกระเดาออก
ผ่านให้ผ่านให้ไง
คันหู คันฮู้จังซี่ก็บ่ต้องย่างรอบลอดทงดอกอืม
เออย่างมานี่ในทางอะไรคุดเอาคุดเอา
ย่างแถวแคมทางนี่
ห้าแต้มจ้า
หาเบิ่งน้องแถวแคมทางนี่
ทาฮีทาฮีเอ้ยทาฮ
ตัวที่ห้าพี่น้องตัวที่ห้า
ี
เป็นคนบอก
ไปลุ่นต่ออีกพี่น้องกลัวหอเทือนก็ได้เป็นสิบเลยเด้นั่น
มาสู่
จ้า
อืม
เอาเลยเสียเวลาไปย่าง
เสียเวลาย่างลอดทงรอบป่าพุ่น
ท่านพูดแล้วนี่ก็มาโลเอาไปนู่นฮะ
อืมกบกับกระปูมันกบอีกแล้วพี่น้อง
กบอีกหรือเปล่าเฮ้ย
อืม
นี่อ่านเอาได้ส่งหน่อยนี่เอ้ยนี่นี่นี่ส่งหน่อยแต่เหนียวแท้
กบอยู่กับ
เร็ว
ปู
นี่ขอดไว้ให้ย่างส่งหน่อยนั้น
อืมจะวางแผนจ้าอะไรไหม
พอเซี่ยวนี่เอาแม่นี่
ฮะ ของแม่เสี่ยวอ๋อปะจัก
หอดไว้เนาะเขาหยอดได้แล้วจะได้ตีกันกับผู้ชายแล้วผู้ชายหอดไว้
อืมขอด้วย
เอ้ยมึงนะ
<laughs>
แต่ละหูมัน
ผู้ชายกระยาส่งน้อยกระดม
กะเรางา
เออได้ไรคนนั้น
ดินแข็งกระดอ
แต่มันเหนียว
ตัวโตปึ้งปึ้งบ่มีกบบ่อย
มันลุ้นกันว่ามันจะเป็นกบ หรือกระปู
เจ้าเดียวก็ได้นี่ขอดตัวนี้เฮ้ยนี่
มันใกล้ๆ
อือฮึ
นี่มันอยู่กับกระปู
ใช่ไหม
อืมนี่พี่น้องเห็นบ่ นั่น
กบหรือบ่
อืม
กบ
ตาเหลือมาเมาอยู่
ได้จับ
นี่เด้นี่กบตัวหนึ่ง นี่แน่พ่อเจ้าแม่กบตัวนี้ห้ากุด
คุณนายกบ
กบตัวนี้ห้ากุดกลางหนึ่งเฮ้ยอายุ
เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่บ่
กบ นี่ห้ากุดกลางหนึ่ง
ไปขอดไปขอดไปอยู่บ่
เอามันคงจะทางไปเขาหูโอ้ยตัว
เฮ้ยนะ
ปี๊ดคือตัวใหญ่เถอะเฮ้ย
ใหญ่เลยตัวนี้ ลอยลอยอยู่
อืมตัวใหญ่กระดอ
ตัวใหญ่แฮะ มันอยู่ดินอันดากอันนี้แล้วมันขาว
แล้วก็ตัวขาว
อืม
เท่าไหร่แล้วเฮ้ย
หก
หกตัว
แล้วนั่นบอส
หกตัวหกตัวไป
จ้าตัวที่หก
เสียสนสันสไม่ได้
ลุ่นต่ออีกพี่น้องขะแยงงามเลยพี่น้อง นั่นแหละเขาแย่เอาแล้วเขา
โอ้ยบ่มีมัน
พันเปอร์เซ็นต์บ่ก็สิแย่เบิ่ง
มันโคตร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  อันนี้ก็จะคือว่าพันอยู่นะ สองตัวไปจังนะเฮ้ย
อุ้ยอันนี้นะ
พัน
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
สิบแปด
มันบ่เป็นน้ำนะ ปกติแย่แล้วดมเบิ่งนั่นอันนี้กินกบแล้วแย่กันขุด ดินบนเนี้ยไปได้ตัวนี้
ก็บ่ว่าสิบ่ได้พอโตมองนี่
เปอร์เซ็นต์
เออมันมันหูโคกอะไรเฮ้ย
โอ้ย กบพี่น้องกบกบกบ
กบหรือบ่
เออมันหูโคก
กบ กบกบจากกบตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดพี่น้อง
กบจากกบอีกแล้วตัวที่เจ็ดตามมา
คันบ่มีกบนะมันบ่เคี้ยวดอกเนาะ
อืม
มัน
ตัวนั้นก็จะว่าพันอยู่นะ
อีกจะบ่
เขาวัดตัวนั้นได้ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
<laughs>
นี่ว่ามันออกมันอยู่หูนี่ป่ะ
กบน้องเจ้าเขาพูดอะไรขี่รถบัสจอดแคมทางไหนกันแล้ว
อืม อืม
เนาะสู่
เอาบ่ฮู้ได้ได้ข่อยบอกอยู่กบแคบทางลาย
สิย่างมันเมื่อยอ่ะย่างเลาะทงมันเมื่อยอ่ะ
เกือว่าคู่หูอยู่ในพี่น้องครับมันมีหูเสียแต่มันบ่มีหู
บอกอยู่ ข่อยบอกอยู่กบแคบทางมันลายมันมีแต่ต่ำแคบทางก็ยังวะ
อิหยังเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้กบอีก
เวลามาหาเยื่องมันลาย
อืม
ยืนลุกๆอยู่ ยืนลุกๆอยู่
มันขามัน
สองโตผมว่าเฮ้ย
นาน ฮะ
ง่ายปันได้
แม่นบ่สองโตซ้อนกันบ่
ไอ้เบ็ดนะเจ้านะเฮ้ย
โอ้ยเบ็ดนะ
ระวังเบ็ดเด้อ
ระวังมันเกาะมือเด้อเบ็ดนะ แต่ไหนก็มาใส่ไว้ในปากหูมันยังพวกกินของเขาเนาะ
ตัวที่เจ็ด
อืม
ได้
ก็ก่อนเนี่ยมันเกาะคน
พี่น้อง
ว้าเขียนหน้าขีดจะมันตายแค่ โคอีโปก แลน แล้วเมียมึงได้ซะ ซาโฮโปกนั่น
<laughs>
ทำให้รู้ เจ้าน่ะดินะเขามาว่าคือมาว่าเจ้ากับมัน
เสือ สกาจะสไลด์ตายกันเจียวตายเนาะ
คือซ่อนไปมือนะเผอิญนะ
เออ ซ่อนกันไปเมื่อนั้นแล้วลบกลับมาส่งกันนั่น
เออ
เรื่องแล้วกลับมาส่ง
ต่างว่าจักควมเนาะ
เขาก็ยังหูจักมาส่งอยู่ได้อล่ะ
เรื่องเลยเขาก็บริเสียค่าไว้เขาก็มาคืนอยู่
อืม โอ้ยแย่เถอะ
นี่เฮ้ย
ขุดจนถึงผลบ่
กลับไม่หันในตัวลงนะมันยังพอท่านคุบเลยนะว่า จะมันจะไปเขาอยู่ใส่
พันเปอร์เซ็นต์
อันอีกแล้วบอ
น่ะตัวกบเฮ้ย
กบบออีกแล้วเหรอ
จ้า
กบมันแย่มันคือประตูบ่ชูนเลย
ตัวที่แปดพี่น้องแปดตัว
ตัวที่แปด
กบลังแคงเฮ้ย
น่ะ
กบลังอ่อนจ้า
เอาเออ
โอ้เฉพาะเขาแย่บ่เทิงอ่านมันเลิก
มันเลิก
ไม่ก่อยบ่ได้เทิง ตอนแย่นั่น
เออก็ขึ้นมา
กูก็นี่ก็ ยับเอ้ย
แต่แม่นกบอลีกับมันมันเลิกข่อยแย่บ่ได้เทิงมัน
หมานกระเดาะ
เอาแต่แถวอันนี้พี่น้องเอ้ย
แถวแพมเพิร์ด
ข้างทางจ้า
แถวแพมเพิร์ด
อืม
มันกบแพมเพิร์ด โอ้ยให้กระปูนี่
จังอ้วนเอาแต่กบแพมเพิร์ด
แม่นความแม่เจ้าว่านะแม่เสี่ยวว่ามาเอาแถวแคมทาง
แต่กบแพมเพิร์ด
มันหัวปลูกขึ้นมา
แต่กบแพมเพิร์ด
นะ หัวขึ้นมาละ
จับเอาโลดเฮ้ย
อืม นี่
ใส่
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้ ยตัวนี้ใหญ่
ธรรมดา
ใหญ่จ้า
สักกันมันอยู่ใกล้กัน
ยังอีก
มันมีหูนะมันก็
อืมพี่น้อง
เข่าอยู่เดี๋ยวพี่น้องย่านแต่มันบ่มี
อุ้ยหมานกระโดดอุ้ยม่วนดิ
ยังอีกหมองหนึงนั่นนั่นนะ
ม่วนดิในไส
เนี่ย
เอออยู่ในในในเออแม่นแม่น
มันไก่บ่ทันได้นะมันตัวใหญ่มันเต็ม
แปดตัว
ปะปะแปดตัวรุ่นต่ออีกพี่น้อง
แปดตัวจ้าแปดตัว
ก็จะหมด
รุ่นตัว
แล้วจ้า
เนาะ
ไปไปไปเอาอีกข้างหน้า
เมื่อนะเขาได้เท่าไหร่หกบ่หก
เอาไหม
จ้ะ
ร้อยบ่นั่นนี่นะ
โอ้ยเสียงปึ่งปึ่งแบบนี้เป็นตามีอยู่ได้
ในหนาหัวพอใหญ่ชุกนั่นกันมีหูนะกบนะลายโตนะฮะนะมีแต่ตัวใหญ่
มันเป็นถ้ำลง
อีแก้วแก้วอย่าออกมานะลูก
หมดลงไป
ไป
ก็ยังอย่าเบิ่งใจทำไมนะ
ปึ้งปึ้ง ยังจ้ะ ยังไม่ถึงจ้ะ
ไม่ใช่หูตัวนี้มันอัดไว้บอกสิไข่ให้มันออกให้มันเข่าบนขนาด
อุ้ย อีปู
ใช่เลย
อีปูมีแต่อีปูจ้ะ
จะกำลังแข็งบ่
จ้า
เก่งกันเลยจ้า
บ่
โอ้ย พันเปอร์เซ็นต์กระปุ ใช้ไปแล้วนี่นะ ใช้สุด
มันบ่มีหูอันแบบเกรียงๆพี่น้อง
แยงหากระเป็นดอกพี่น้องเอาดอกผักกระแยงก็ได้
งามๆผักกะแยงก็บ่ได้อึด
นี่
สิบเปอร์เซ็นต์
มดบ่
แค่หลายๆ มาเบิ่งหมูพี่น้องสิมาเบิ่งหมู
อีกจ้า
เราจะเข้าได้ไหม
หมูมันก็พี่น้อง พี่น้องงามอยู่
เบิ่งฮูซี่
โอ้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 
เออ โอ้ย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 ตกใจแห้งอีห่าตบมือเอ้ย
แล่นรถนะ
นี่เขาซักลายให้แม่เสี่ยว อริยะลอยดี มาเบิ่งในหนองนี่พี่น้อง มาเบิ่งในหนองทางกลับนี่แหละ สิฮอดเฮือนแล้วล่ะพี่น้องแต่แวะเบิ่งได้นี่
โอ้เขาสูบมาก
ว่ามันสิได้จักโต
ทำที่หมอกคุกนะ
น้ำมันบกอยู่เป็นตามีอยู่ได
เดี๋ยวว่าน้ำมันแห้งนะ
เป็นตามีอยู่ไดเบิ่ง หันได้เฮ้ยฮู้นะเฮ้ยเกียงๆนั่นแนม นั่น
หัว
เฮ้ยหูเก่งกันเท่านั้นไม่แก่เลย
โอ้ยกินข้าวดิ
มีในตู้ในหนาเท่านั้นเออ เออจูอยู่นะ
อุ้ยกบอีหลีกบเมเซียว
กบลีบ่
อืม
กบลี
กบอีหลี
พี่น้องคือหวานค่ะบอมาหา
อืม
ก้นหูเดียวนี่ก็ได้เลยนี่
เก้าโต
ตัว
เก้าตัวแต่ตัวที่เก้า
ตัวที่เก้า
ตัวน้อยตัวนั้นอ่ะ
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่หมานกระดอ
ลงเลย
ขี้อัด
เหี้ย
เออนี่ดิ
อยู่ฟังพุ่นอีกสิได้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยได้สิบโตเห็นบ่เอาไปเอามาได้อืมคือเกลี้ยงเถอะเฮ้ยฮู้นะ ขุดดูเฮ้ย
ออกแห้งตึกไปแล้ว
ว้าม่วนกระดอพี่น้อง ม่วนกระดอ
บ่ได้หูนั่น
บ่ได้คาดหวังว่าสิได้ ขนาดนี้ได้พี่น้อง
โอ้แล้วตัวเลียว
เนาะจ้ะ จังได้ก็ขอบบุญขอบคุณเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคอมเมนต์และพี่น้องอาจสิตอบช้าในเด้อพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะ ใช่เฮ้ยเอามาเปิดเบิ่งดูของ
เก้าตัวจ้า
ได้เก้าตัวพี่น้อง เอฟเอฟเลย อืมสะออนน้ำบ่
ให้มันลงลมนะ อืม
สะออนบ่พี่น้อง
เก้าตัวกับปีนี้นะมันกบใหญ่เนาะ
อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆได้อพี่น้องโมเมนต์ตัวน้อยๆเขาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
น้อยสุดก็ยังว่าซ้ำตัวว่าง ตามคลิปหน้าจ้าจะได้กับคำว่าเบิ่งคำว่าส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากดูโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้หากินสวัสดีจ้า
ไปละพี่น้องสวัสดีครับผม
เราจะไปเอาตัวที่สิบกันนะ
เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ร่ำร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออืมหูนี่
ตัวที่สิบไปตัวนี้
แม่นบ่จะขุดดูเฮ้ย ขุดก่อนเฮ้ย
พูด
อืมเดี๋ยวจังสิจบพี่น้องให้พี่พาพี่น้องเบิ่งหูนี่ก่อน มันเกี่ยงเหลือเกิน โบเบะ เก่าโตนั่นแหละพี่น้องปะ